สวัสดีครับ ตัวแทน ที ซี และตัวแทนที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Report Online นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทางระบบของเราเนี่ยได้มีนโยบายนะให้ทุกคนเนี่ยกรอก Report Online นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อพัฒนานะครับพัฒนาศักยภาพของตัวแทนแต่ละท่านนะครับ ว่าอพอกรอก report ปุ๊บเนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์เกิดขึ้นมานะครับว่า ตัวแทนท่านนี้นะครับหรือตัวแทนท่านไหนๆก็แล้วแต่ที่กรอกเข้ามาเนี่ยจะต้องปรับปรุงในจุดจุดนี้ หรือว่าจะต้องเพิ่มเติมจุดจุดนี้ หรือว่าจะต้องอจุดจุดนี้ดีแล้วนะฮะ อาจจะแบบอขอให้ท่านมาแชร์นิดนึงว่าท่านทำยังไงนะครับผมมันจะมีการวิเคราะห์ เค พี ไอ ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหน้าแรก นะฮะที่เราเข้าระบบเข้ามานะครับผมทีนี้ไปดูที่แถบนี้ครับมันจะมีรูปตัวหนังสือนะครับเขียนว่า Report Online นะฮะกดคลิกเข้าไป อ่าทีนี้นะครับมันจะเป็นวันด้านบน นะครับวันที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นวันนี้นะครับยกตัวอย่างวันที่สิบแปดนะฮะ มันจะมีแถบทั้งหมดหกแถบด้วยกันนะครับแถบแรกที่ให้เราใส่ก็คือค่าโฆษณาต่อวัน นะฮะแถบที่สองคือยอดการปิดการขายต่อวันแถบที่สามคือการเข้าถึงเพจต่อวันนะครับวงเล็บเฉพาะ ad ที่โฆษณานะฮะ อันที่สี่คือการทัก นะครับจำนวนการทักต่อวันนะครับจะเป็นทั้ง ไลน์ Inbox โทรศัพท์เนี่ยเราก็คือรวมกันมาเลยนะฮะ จำนวนการค้างการโอนต่อวันนะครับแล้วก็จำนวนเงินโอนต่อวัน <coughs> นะฮะเรามาดูอันแรกก่อน อันแรกเนี่ยค่าโฆษณาต่อวันนะครับแน่นอนว่าถ้าตัวแทนท่านที่มีการลงทุนยิงโฆษณาบนแฟนเพจของคุณนะครับคุณจะทราบเลยว่าวันนี้คุณยิงโฆษณาเท่าไหร่นะฮะ กรอกได้เลยครับสมมุติยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณยิงค่าโฆษณาอยู่ที่ สองพัน บาท นะครับกรอกไปเลยครับเป็นตัวเลขเนี่ยแหละฮะ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตัวแทนท่านไหนขายใน Facebook นะครับหรือเปิดแฟนเพจแต่ว่าท่านไม่ได้ยิงโฆษณานะครับ ช่องนี้นะครับให้ตัวแทนใส่เลขศูนย์เข้าไปเลยครับ ใส่เลขศูนย์นะครับไม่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 ต้องข้ามไปนะครับต้องใส่ตัวเลขนะครับไม่งั้นมันจะไม่ผ่านให้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มีก็ใส่ตัวเลขตามจริงนะฮะสมมุตินะครับอันนี้ผมใส่เป็น สองพัน ต่อวัน ยอดปิดการขายต่อวันนะครับ <coughs> ยอดปิดการขายต่อวันตัวนี้ให้เราใส่เป็นจำนวนเงินนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมปิดการขายนะครับเซตติด speed ที่ห้าเซตนะครับ แล้วก็เซตโปรลดไวนะครับอยู่ที่ <coughs> อีกห้าเซตนะครับยกตัวอย่างนะครับติด speed นะครับ อ่า ห้าเซตนะครับบวกเซตโปรลดไว ที่ว่าเป็นโปรใหม่นะครับสามหนึ่งห้าศูนย์ คูณห้า สักครู่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับพอปิดปุ๊บอ่ะ <coughs> เลขกลมๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับก็คือการปิดเฉยๆนะครับการปิดการขายนี่คือลูกค้ายังไม่ได้โอนนะแต่ว่า <coughs> เราปิดการขายที่จำนวนเงินเท่านี้นะครับ ทีนี้การเข้าถึงเพจต่อวันเฉพาะ คนที่ยิง ad โฆษณาการเข้าถึงเพจต่อวันเนี่ยคุณสามารถไปดูได้นะครับในแคมเปญการยิงโฆษณานะครับซึ่งคนที่ยิงโฆษณาเนี่ยน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าต้องไปดูตรงไหนนะครับคุณก็จะดูนะครับว่าวันนี้มีคนเข้าถึงอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรโฆษณาใต้ภาพของคุณอ่ะประมาณกี่คนนะครับสมมุติว่าวันนี้มีคนเข้าถึงอยู่ที่แสนสองนะครับ เฉพาะต่อวันนะฮะ จำนวนการทักต่อวัน ครับก็จะมี inbox ไลน์ โทรศัพท์นะครับให้รวมกันมาเลยนะครับทั้ง inbox ไลน์ และโทรศัพท์ นะฮะสมมติ inbox มีห้า ไลน์ มีห้าโทรศัพท์มีห้านะครับรวมกันเป็นสิบห้า การทักเข้ามานะฮะ <coughs> แถบต่อไปครับจำนวนครั้งการโอนเงินต่อวัน อันนี้คือเป็นยอดจริงที่ลูกค้าโอนเข้ามาในวันนี้นะครับ <coughs> ยกตัวอย่างเช่นผม มีลูกค้าโอนเข้ามาแปดคนนะครับก็ก็พิมพ์มาเลยครับว่าแปดครั้งต่อวันนะครับซึ่งเราจะอิงในระบบของเราได้เลยว่าวันนี้มีคนโอนเข้ามาแปดครั้ง จำนวนเงินที่โอนนะครับก็คือเป็นจำนวนจริงที่เขาโอนมาวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น อ่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วกันนะครับแปดยอด สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อันนี้เป็นเลขสมมุตินะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ยอดการปิดการขายนะครับกับเงินโอนเนี่ยมันยังตามกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยคุณอาจจะต้องไปตามลูกค้านะครับที่เขายังไม่โอนนะฮะให้ไปตามมาว่าอ่าคุณ จะโอนเมื่อไหร่ดีคะอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นการติดตามไปในตัวด้วยเสร็จแล้วนะฮะเรากดบันทึก นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นนะครับเป็นวันที่สิบแปดมันจะสรุปมาเลยนะครับ จะสรุปแบบนี้มาให้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยกรอกผิดอะ ทำยังไงดีนะครับมี ตัวจัดการให้ไปแก้ไขนะครับแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้แล้วก็บันทึกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่าการทำ report ออนไลน์เนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับก็คือสำคัญนะฮะสำหรับตัวแทนหลายๆท่านที่ มีการ โฆษณาแล้วก็มีการปิดการขายมียอดขายเข้ามานะครับเพื่อที่จะ วัดเป็น เค พี ไอ ในแต่ละวัน ทำให้ตัวแทนเนี่ยสามารถ ทราบได้นะครับว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างต้องเพิ่มเติมตรงไหนนะครับซึ่งทาง ระบบของเราเนี่ยจะคำนวณให้ นะฮะว่าคุณควรจะปรับปรุงส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งมันจะมีช่องดัชนีตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ยกตัวอย่าง นะครับ ค้นหาตึงนะครับ มันจะมีค่าดัชนีความคุ้มค่าตรงนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งแต่ละเดือนค่าดัชนีเนี่ยมันจะมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะแจ้งใน part ที่สองนะครับใน วิดีโอ part ที่สองว่าการ คำนวณค่าดัชนีนะครับ เราจะคำนวณยังไงนะฮะที่เราจะทราบได้ว่า เพจของเรานะครับมีคุณภาพปิดการขายได้ดีนะครับ หรือว่าโฆษณาลงทุนไปคุ้มค่าแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับว่าเราคิดคำนวณกันยังไงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับให้ฝึกกรอกให้เป็นนะครับ และที่สำคัญย้ำนะครับ ขอให้กรอกตามข้อมูลความเป็นจริงนะฮะเพราะว่าถ้ากรอกตามข้อมูลความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณเราก็สามารถลงไปพัฒนาคุณได้ถูกจุดนะครับสำหรับคนที่ต้องแบบปรับปรุงหรือแก้ไขนะฮะโอเคครับยังไงวันนี้สู้ๆนะฮะวันนี้ก็วันที่ สิบแปด แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ สิบสาม วันที่ทำให้เรา สู้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวแทน ที ซี ท่านใดนะครับที่ ยังไม่ผ่านในรอบแรกนะครับ แต่รอบนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทไม่ยากนะครับ ช่วงนี้นะครับมีลูกค้าถามมาเยอะนะฮะจากที่สังเกตนะครับ แต่อาจจะยังปิดไม่ได้อะไรยังไงก็ สิ้นเดือนครับ ผมว่ายอดไหลแน่นอนนะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าปิดได้ยังไงเนี่ยรีบปิดนะครับ รีบทำยอดกันนะครับ สู้ๆครับ